ประวัติและปฏิปทาหลวงปู่อ่อนสาสุกาโร วัดประชาชุมพลพัฒนาราม บ้านหนองใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พระกรรมฐานยุคก่อนโน้นในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้ว นับได้ว่ามีความกว้างขวางและออกประกาศธรรมะได้ผลเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ถ้าแม้เป็นการเผยแพร่โดยลำพัง หลวงปู่มั่นเพียงองค์เดียวก็คงยากแก่การนำความสำเร็จมาสู่วงการพระพุทธศาสนา ก็ด้วยเหตุนี้เราผู้เกิดมาทีหลังจึงต้องสดับตรับฟังจากคณะศิษย์ของท่าน ซึ่งได้มีบทบาทสำคัญในการแจกแจงธรรมะ และเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการกระทำให้เกิดทานบารมีให้มีการรักษาศีลเพื่อความบริสุทธิ์เป็นบารมี ให้กระทำสมาธิจิตใจจะได้แน่วแน่มีความมั่นคง ให้กระทำขั้นวิปัสสนาเกิดปัญญาธรรม ครูบาอาจารย์ทั้งปวงจึงเป็นที่พึ่งและผู้ชี้แนะแก่เราท่านทั้งหลายมาด้วยดีตลอดเวลา ลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เราจะมีความรู้จักน้อยกว่าองค์อื่นก็เห็นจะได้แก่ หลวงปู่อ่อนสาสุกาโรแห่งวัดป่าบ้านหนองใหญ่ จังหวัดอุดรธานี หลายครั้งที่คณะชาวกรุงเทพได้เดินทางไปกราบนมัสการ และได้สนทนาธรรมกับท่านนั้น หลวงปู่อ่อนสาจะพูดน้อย หรือที่เราพูดว่าถามคำตอบคำเลยทีเดียว หลวงปู่อ่อนสาสุกาโรท่านเป็นพระกรรมฐานที่มีอัธยาศัยใจคอมีเมตตามาก มีความเอื้ออารีเมตตาด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วเป็นกันเองเสมอ ส่วนธรรมปฏิบัตินั้นท่านจะไม่ตอบให้ยืดยาว ท่านมีธรรมะโดยอุบายสั้นๆ ใช้คำพูดน้อยที่สุด แล้วนำไปบำเพ็ญภาวนา ให้เกิดเป็นธรรมสมบัติของตน ครั้งท่านได้อบรมลูกศิษย์ที่ไปกราบท่านว่า การที่มาขอธรรมะนโยบายปฏิบัตินั้น ในสมัยพระอาจารย์ใหญ่ท่านก็ให้ ถ้าได้มาขอท่านก็บอกอุบายอันแยบคายให้ แต่นั่นก็เป็นธรรมะที่ออกจากจิตใจของท่าน มันยังไม่ใช่ธรรมะที่ออกจากจิตใจเราโดยแท้ แม้จะเอาของดีไปก็ไม่สามารถรักษาให้อยู่กับตัวได้ บางทีไปขอวันนี้ พรุ่งนี้ก็ลืมวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไม่ใช่ของเรานั่นเอง ถ้าเป็นของเราแล้วจะอยู่กับเราตลอด จำได้แม่นยำ เราตื่นก็มีอยู่ เราหลับก็มีอยู่ เราตายไปธรรมนั้นก็ตามไปกับจิตเราด้วยเสมอ ก็เหมือนกับสภาวะปัจจุบัน ไหนใครลองบอกมาหน่อยสิว่าวันนี้เป็นโชคของเรา ไม่มีใช่ไหม ถ้าเป็นของเราละก็มันต้องอยู่กับเราตลอดไป ถ้ากลางวันก็ต้องอยู่อย่างนี้ จะมืดค่ำไม่ได้ต้องอยู่กับเรา ฉะนั้นธรรมะก็เช่นกันทุกวันนี้พวกเราชาวพุทธนักปฏิบัติเขาว่าอย่างนั้นนะ เที่ยววิ่งขอธรรมะแต่ไม่ยอมปฏิบัติเลยสักที เลาะเลาะแหละเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวแห้งไม่เอาจริงสักที ระวังเนื้อสะสมธรรมะมาก ไม่ดีพุงจะแตกเอา ต้องนำออกมาระบายคือการพิจารณาแยกธาตุแยกผลของธรรมะบ้างเราเรียกว่าวิปัสสนาก็ได้เอาลองดูสิ ความจริงธรรมะนั่นไม่มีใครให้มากหรอกมันจะฟุ้งซ่าน บางทีเกิดลังเลสงสัย ต้องแสดงเลยความลังเลจึงจะหมด แล้วจะคลายสงสัยได้เด็ดขาดเลย หลวงปู่อ่อนสาสุกาโรท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรุ่นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นชาวอีสานโดยกำเนิดเมื่อได้บวชเป็นสงฆ์แล้ว ก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นและท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยาขโม ส่วนท่านเจ้าคุณจูมพันธุโลท่านจะต้องไปนมัสการอยู่เสมอซึ่งท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ พระธรรมเจดีย์จูม ชีวิตแห่งสมณเพศท่านถือแนวทางเพื่อความหลุดพ้นเท่านั้น ท่านเป็นพระผู้สละทุกอย่างมีความสันโดษพอใจตามอัตภาพของตนหรือวาสนาของตน ไม่ลุ่มหลงกับสิ่งภายนอกไม่ขอเพิ่มภาระแก่ตนให้เสียเวลาปฏิบัติธรรม ท่านเคยให้เหตุผลว่าเหตุที่ไม่ยอมสร้างอะไรเลยนั้นก็เพราะว่าไม่มีเงิน อีกอย่างหนึ่งไม่อยากเอาทุกข์มาสุมหัวและไม่อยากให้ญาติโยมลำบาก แค่ข้าวน้ำที่ญาติโยมทำทานมาก็ดูว่าเหลือเข็นอยู่แล้ว ปัจจุบันแย่งกันกินแย่งกันนอนแย่งกันหายใจ จะให้สร้างอะไรอีกมิเป็นการเบียดเบียนละหรือ เคยอยู่ป่ามีกฎมีบาตรกาน้ำก็อยู่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าของเรานะท่านร่ำรวยมหาศาลเห็นไหม ทำไมพระองค์ท่านจึงสละเสียหมดเอาป่าดงเป็นที่อยู่เลย ดังนั้นหลวงปู่ก็มีความคิดอย่างนี้คือไม่ติดอะไรเลยดีกว่า หลวงปู่ผู้พูดน้อย ปฏิปทาหลวงปู่นั้นท่านไม่พูดอะไรมากแม้กระทั่งประวัติส่วนองค์ท่านท่านก็เล่าเพียงสั้นๆเท่านั้น ส่วนใหญ่ท่านจะปฏิบัติให้เห็นมากกว่าการเอ่ยด้วยถ้อยคำหากจะสอนสิ่งใดก็เพียงปารภอุบายธรรมสั้นๆพอให้ตรงกับอุปนิสัยของผู้นั้นโดยท่านปารภทีเดียวเท่านั้น แล้วแต่ผู้ฟังจะนำไปพิจารณาทางปัญญาได้มากน้อยเพียงใด เช่นไปอยู่กรุงเทพเดี๋ยวหลงแสงหลงสีกินแต่ของดีขี้เหม็น เพื่อเตือนสติพระผู้ติดตามสมัยหลวงปู่ท่านเข้ารับการรักษาอาพาธที่กรุงเทพมหานคร เป็นพระยากที่สุด หลวงปู่ท่านอยู่อย่างพระภิกษุผู้ยากจนไม่ขอไม่ร้องในเหตุเกินควรแก่ฐานะพระภิกษุสงฆ์ ท่านไม่เคยขอร้องไม่เคยออกปากอยากได้อยากมี อยากเป็นอะไรอะไรกับใคร แม้แต่กับญาติพี่น้องท่านมีความเป็นอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างสม่ำเสมอ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ได้บวชมา อาหารบิณฑบาตหนึ่งมื้อก็เพียงพอต่อสังขารร่างกายของท่าน ให้อยู่ปฏิบัติธรรมต่อไปได้อย่างบริบูรณ์ยิ่ง บริขารก็เช่นกันท่านอาศัยเพียงผ้าสามผืนฉันในบาตรอยู่ในอาสนะพอควร หนักแน่นด้วยธรรมปฏิบัติเจริญศีลเจริญภาวนา ครั้งหนึ่งท่านเคยปรารภว่า พระพุทธเจ้าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ท่านยังสละออกป่า อนาถานอนกลางดินกินของชาวบ้านจนสำเร็จมรรคผลนิพพาน นั่นนี่เราเป็นคนด้อยวาสนาเป็นชาวนาจะเอาอะไรให้มากกว่านี้ พระนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นได้ง่ายๆบวชเข้ามาเป็นผีเฉยๆก็มาก ลงนรกก็แยะไป เออเป็นพระนะมันยากที่สุดไม่ใช่ว่าใครจะคิดจะทำจะนึกเอาตามใจตัวเองนั้นไม่ได้หรอก บวชแล้วอย่าลืมตัวว่าเป็นพระก็ลงนรกเพราะยังพกเอาความหลงมาทำให้พระศาสนาสกปรก การบิณฑบาต หลวงปู่อ่อนสาสุกาโรท่านเป็นพระที่เคารพและหนักแน่นต่อการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ อันเป็นสิกขาบทสำคัญข้อหนึ่งของพระภิกษุที่จะต้องดำเนินตามรอยแห่งพระอริยะ ประเพณีที่สืบต่อกันมา แม้ว่าวัยสังขารของท่านจะย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้ว ขณะที่ท่านยังสามารถพูดออกเสียงได้แม้จะเจ็บไข้หากพอไปได้ ท่านก็จะออกรับบิณฑบาตทุกวันแม้ท่านไม่สามารถเดินได้เองท่านยังให้รถมารับท่านไป ถึงแม้ว่าจะมีลูกศิษย์เป็นห่วงขอนิมนต์ท่านไว้เพียงไร จนแม้กระทั่งที่ท่านไม่สามารถจะได้เองอันเป็นผลเนื่องมาจากโรคเส้นโลหิตในสมองตีบท่านก็ยังสื่อสารให้รับรู้ว่าท่านจะออกรับบิณฑบาต วันหนึ่งท่านมีอาการเหนื่อยและมีฝนตกโปรยจึงขอนิมนต์หลวงปู่ไว้ว่า ถาม หลวงปู่ไม่เหนื่อยหรือครับ หลวงปู่ตอบเหนื่อย ถาม ถ้าอย่างนั้นนิมนต์หลวงปู่ไม่ต้องออกไปบิณฑบาตนะครับเพราะว่าฝนตกจะทำให้ไม่สบายได้ แม้จะพยายามขอนิมนต์ห้ามหลวงปู่ไว้ หลวงปู่ก็ยังบอกให้ไปเอารถมารับและกล่าวต่อท้ายไปว่า ไปใกล้ๆพอได้กิน เมื่อเป็นดังนี้แล้วก็ไม่เคยต้านทานหลวงปู่ท่านอีกเลย ยิ่งเมื่อย้อนกลับไปศึกษาปฏิปทาเกี่ยวกับการออกบิณฑบาตของท่าน จากลูกศิษย์เก่าๆแล้วยิ่งต้องยอมท่านเพราะสมัยก่อนนั้นท่านจะเคร่งครัดเรื่องการบิณฑบาตมาก ดังเรื่องที่จะยกมาให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากันคือ สมัยเมื่อท่านมาพักจำพรรษาที่วัดประชาชุมพลพัฒนาราม ปีแรกนั้น หลวงปู่ท่านก็ได้เข้าไปบิณฑบาตโปรดญาติโยมในกองบิน ยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดมากนัก และยังไม่มีใครรู้จักหลวงปู่มาก่อน เพราะเป็นพระรูปแรกที่เข้าไปบิณฑบาตที่นั่น จึงทำให้ไม่มีใครเตรียมตัวใส่บาตรให้ท่าน ด้วยอุบายภายในของหลวงปู่ องค์ท่านจะเมตตาโยมผู้หนึ่ง ซึ่งไม่เคยใส่บาตรท่านเลย แม้ท่านจะไปหยุดยืนรออยู่ที่หน้าบ้านทุกวันก็ตาม วันหนึ่งเมื่อหลวงปู่บิณฑบาตมาถึงบ้านหลังนี้อีก หลวงปู่ก็ได้เดินขึ้นไปบนบ้านโดยมิเจ้าของบ้านไม่ทันตั้งตัว แล้วหลวงปู่ก็ถามว่า มีหมากเขียบกินบ่ มีน้อยหน่ากินไหม เมื่อเจ้าของบ้านตอบว่าไม่มี หลวงปู่ก็กลับออกมา แล้วกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น สะพายบาตรพร้อมกับถือถุงน้อยหน่ามาด้วย เพื่อที่จะนำมาให้เจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง สมัยก่อนนั้นในวัดหลวงปู่ปลูกต้นน้อยหน่าจำนวนมาก ได้เคยถามเรื่องนี้กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็หัวเราะพร้อมกับบอกว่า เหตุป่านนั้นจำเป็นก็ต้องใส่บาตรเฮาตัว ทำขนาดนั้นจำเป็นก็ต้องใส่บาตรให้เราสิ หลังจากวันนั้นเจ้าของบ้านหลังนั้นก็ใส่บาตรหลวงปู่เรื่อยมา อีกเรื่องสมัยที่หลวงปู่ท่านไปผ่าตัดกระจกตาที่โรงพยาบาลจากสุรัตนิน ลูกศิษย์ที่ดูแลท่านเล่าให้ฟังว่า หลังจากวันรุ่งขึ้นที่หลวงปู่ผ่าตัดเสร็จ หลวงปู่ก็นำผ้าที่ปิดตาออกแล้วลุกขึ้นทำท่าเหมือนจะไปทางไหน ลูกศิษย์จึงถามท่านว่า หลวงปู่จะไปไหน ท่านว่าจะไปบิณฑบาต ทำให้ลูกศิษย์เตรียมตัวแทบไม่ทัน พร้อมทั้งสงสัยว่าทำไมหลวงปู่ท่านจึงไม่มีอาการอะไรเลย เพราะเพิ่งผ่าตัดกระจกตาไปเพียงคืนเดียวเท่านั้น ไม่ลาสิกขาให้ใคร เกี่ยวกับการลาสิกขาของพระเณร หลวงปู่ท่านไม่เคยทำพิธีลาสิกขาให้ใคร ตรงกันข้ามท่านมักจะบอกให้บวชเสียมากกว่า แต่ถ้าใครมาลาสิกขาท่านก็บอกให้ไปลาสิกขากับท่านองค์นั้นองค์นี้แทน แม้ในหนังสือสวดมนต์หลวงปู่ท่านว่า ไม่ควรมีบทลาสิกขา ถ้าจะมีให้ลงพิธีบวชจึงจะถูกต้อง บทลาสิกขาไม่ต้องเอามาลงไว้ มันไม่ใช่แนวทาง ในวันออกพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงปู่ท่านได้ให้โอวาทแก่พระเณรว่า ออกพรรษาแล้วผู้ใดสิสิกกะสิก ผู้ใดสิอยู่กะอยู่ อยู่ตายข้าผ่าเหลืองน้ำกันนี่ละ ออกพรรษาแล้วใครจะสึกก็สึก ใครจะอยู่ก็อยู่ อยู่ตายคาพระเหลืองด้วยกันนี่แหละ มั่นคงต่อพระวินัยรักสะอาดและประหยัด เรื่องแรกที่จะขอยกขึ้นมาณที่นี้คือ ประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก หลวงปู่มีอาการอาพาธต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ทำการตรวจเลือดพบว่าความเข้มข้นของเลือดของหลวงปู่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ต้องหาสาเหตุว่ามีแผลในระบบทางเดินอาหารหรือไม่ โดยส่องกล้องตรวจ เบื้องต้นให้ฉันยาระบายเพื่อขับถ่ายของเสียในระบบทางเดินอาหาร แต่องค์ท่านไม่สามารถขับถ่ายได้ จึงต้องใช้วิธีสวนร่วมด้วย ในขณะที่ท่านมีอาการอ่อนเพลียอยู่นั้น ผู้ล้วงช่วยก็กำลังตั้งใจมาก จึงบอกให้ท่านเบ่ง หลวงปู่จึงพูดออกมาทั้งทั้งที่มีเวทนาขณะนั้นว่า ในพระวินัยเพื่อนบ่ให้เบ่งเด้อ ในพระวินัยของพระห้ามมิให้ออกแรงเบ่งในขณะขับถ่าย อีกเรื่องหนึ่งคือในช่วงเวลาที่หลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่นั้น องค์ท่านจะนั่งรถกอล์ฟเพื่อตรวจดูบริเวณวัด ตรวจกุฏิหลังนั้นหลังนี้หากพบว่ากุฏิหลังใดไม่มีพระอยู่ แต่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ ท่านก็จะบอกคนขับรถลงไปปิดเสียให้เรียบร้อยเสียก่อนที่ท่านจะผ่านไป ซึ่งในธรรมวินัยนั้นหากภิกษุจะออกจากกุฏิไปสู่อาวาสอื่น ต้องทำความสะอาดปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย เพื่อเป็นการรักษาสมบัติของสงฆ์มิให้ชำรุดทรุดโทรมหรือเสียหายก่อนเวลาอันควร สำหรับเรื่องความรักสะอาดของหลวงปู่นั้น ท่านจะเน้นมาก แต่ท่านไม่พูดมาก นานๆท่านจึงจะพูดออกมา ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการถูพื้นกุฏิ เรื่องมีอยู่ว่าที่พื้นห้องของหลวงปู่จะเป็นไม้ เวลามีผู้เข้ามากราบนมัสการท่าน จะทิ้งรอยนั่ง รอยเท้า หรือรอยมือไว้ หลวงปู่ก็จะบอกให้เอาผ้ามาถูตามบริเวณพื้น ซึ่งท่านก็พูดครั้งเดียว แต่ก็แสดงให้รับรู้ว่า ท่านเป็นพระที่รักความสะอาดและรักความเรียบร้อย ไม่ว่าเรื่องใดหากท่านเห็นว่า สิ่งใดวางไว้อยู่ที่เดิม ท่านก็จะบอกให้จัดการทันที หรือตู้ที่แง้มฝาไว้ ลิ้นชักที่ปิดไม่สนิท ท่านจะมองและให้แก้ไขทุกครั้งไป หลวงปู่ท่านสอนต่อว่า ไปอยู่ที่วัดไหนให้ทำความสะอาดที่นั่น กวาดใต้กุฏิให้มันแปน สะอาด อย่าขี้เกียจ เวลามีงานพิธีสำคัญภายในวัด หลวงปู่ท่านมีเมตตา ออกดูลูกศิษย์ที่เตรียมงานอยู่เสมอๆ ท่านจะชอบมองดูคนทำงาน หรือเวลาท่านนอน ท่านก็จะชอบมองดูพระเณรที่ทำความสะอาด ทำข้อวัดอยู่ในขณะนั้น โดยไม่ละสายตาเลย พระรูปใดทำอย่างไร ท่านจะสังเกตหมด ถ้าไม่ทำอะไร ท่านก็ไม่ว่าอะไร แต่ท่านจำไว้ แล้วคอยเล่าให้คนใกล้ชิดฟังว่า พระรูปใดเป็นแบบไหน คนนั้นเป็นแบบนั้น แบบนี้ และท่านจะไม่ลืม แม้นานเป็นปี หากได้ทำผิดพลาดให้เห็นแล้ว ไม่ลืม ที่สำคัญ ท่านเล่าให้คนอื่นฟังบ่อยด้วย ส่วนเรื่องความประหยัดจะขอยกตัวอย่างเรื่องการประหยัดไฟ หากท่านพิจารณาเห็นว่าหลอดไฟจุดใดในวัดไม่ได้ปิดไว้หรือเปิดโดยไม่จำเป็น ท่านก็จะบอกให้ไปปิดทันที บางครั้งท่านก็ไม่ได้ออกไปตรวจนอกกุฏิท่านก็ยังรู้ว่า จุดนั้นจุดนี้ยังไม่ได้ปิดไฟไว้ ท่านก็จะบอก แต่ท่านไม่ได้บอกบ่อยนัก เพราะเมื่อท่านพูดแล้วพระเณรต่างก็ระมัดระวังมากขึ้น